ทุกคนครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการทำไร่หมุนเวียนของคนดอยครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็เราก็ถางป่าก่อนครับ ถางป่าก่อนครับ ในเวลาในการถางก็แล้วแต่ความกว้างของไร่ด้วยครับ บางทีก็อาทิตย์หนึ่ง บางทีก็ 2-3 วัน บางคนก็เสร็จแล้วครับ <coughs> พอเราถางเสร็จเราก็ไว้ประมาณ บางทีก็เป็นเดือนเลย บางทีก็ 15 วันครับ พอใบไม้มันแห้ง เราก็เอาไฟมาเผาครับ เผาเสร็จ หลังจากเราเผาเสร็จ เราก็เก็บเศษไม้เศษอะไร เราก็เผาอีกทีหนึ่งครับ เผาเสร็จพอทำอะไรเสร็จ แล้วก็สร้างกระเทาะในไร่ครับ พอสร้างเสร็จก็หว่านข้าวครับเพื่อน วิธีในการหว่านข้าวของกะเหรี่ยงครับเพื่อนๆ เราก็จะใช้ไม้ไผ่ครับ เอามาเสียบกับ เอาก็มาใส่กับเสียบครับ แล้วก็เสียบลงไป แล้วก็หยอดข้าวลงไปครับ จากที่เราหว่านข้าวเสร็จแล้ว เราก็จะรอประมาณ 2 เดือนกว่าหรือ 2-3 เดือน จนกว่าข้าวจะโตครับ พอข้าวมันเม็ดมันแก่แล้ว เราก็เลยเกี่ยวครับ เกี่ยวครับเพื่อนๆ พอเกี่ยวก็ประมาณ บางคนก็อาทิตย์หนึ่ง บางคนก็ 2-3 วันก็มี แล้วแต่ความกว้างของไร่ครับเพื่อนๆ ในการทำไร่ก็จะต้องมีเลี้ยงเจ้าที่ครับทุกคน เลี้ยงก็ประมาณทั้งหมดก็สามครั้งครับ ครั้งที่หนึ่งก็เขาเรียกภาษากะเหรี่ยงว่าเซอทอคือครับ แล้วครั้งสุดท้ายเราก็เรียกว่าเซอทอโทครับเพื่อนๆ เลี้ยงครั้งสุดท้ายครับ เรียกเป็นภาษากะเหรี่ยงเซอทอโทครับ เราเกี่ยวข้าวเสร็จ แล้วก็เอามามัดรวมกัน แล้วก็เอามาตี พอตีไปสักพักหนึ่ง ตีเสร็จ แล้วบางคนก็หว่านใส่ปุ๋ย แล้วก็เอากลับบ้าน เอากลับบ้าน พอเราทำเสร็จ เราทำไร่นี้เสร็จ สมมุติว่าทำไร่นี้เสร็จ เราก็เว้นไว้ ไร่ก็ประมาณ 2-3 ปี บางทีก็ 4-5 ปีก็มีครับ แล้วก็กลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อนๆ ครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดติดตามด้วยครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ